วันวันหนึ่งนี้นะสิ่งที่หล่อเลี้ยงจิตใจเราคือกิเลสนานาชนิด หมุนอยู่ในใจเราเนี้ยทั้งวัน การดูจิตดูใจไม่ใช่ว่าจะต้องดูได้ตลอดเวลานะ บางช่วงก็ดูไม่ได้มองไม่เห็นถ้ามองไม่เห็นไม่ต้องตกใจมองไม่เห็นทำสมถะไปก่อนนะ กลับมาอยู่กับพุทโธมาอยู่กับลมหายใจไป พอจิตใจมีเรี่ยวมีแรงเดี๋ยวมันกลับไปเห็นต่อ นะ ไม่มีใครหรอกที่ดูจิตรวดเดียวตลอดนะไม่มีหรอก เพราะเวลาดูจิตนะเจริญปัญญาไปเห็นสภาวะทั้งหลายเกิดเกิดดับดับไปนะ มันเห็นได้ช่วงหนึ่งนะจิตมันก็ต้องพักวิธีเข้าพักของมันคือมันจับอารมณ์นิ่งๆอยู่นะอยู่เฉยๆมันเป็นของมันอัตโนมัตินะเป็นทุกคนแหละ